สวัสดีครับ กลับมาพบกับ BarBar Bar อีกครั้งนะครับผมหลังจากหายหน้าหายตาไปประมาณ 3 อาทิตย์แล้วที่เราไม่ได้ลงคลิปนะครับ แต่ว่าวันนี้ ไม่ทำให้คุณผู้ชมผิดหวังนะครับผม อ่ะคราวที่แล้วได้ทำม็อกเทลไป 2 ตัวแล้ว เครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์แต่ว่าวันนี้special หน่อยก็คือจะกลับมาทำค็อกเทลให้คุณผู้ชมดูกันครับ แต่พิเศษสุดๆก็คือวันนี้ผมได้เชิญแขกรับเชิญนะฮะ เป็นบาร์เทนเดอร์หนุ่มไฟแรง มีประสบการณ์การทำงาน บาร์เทนเดอร์มาหลายที่แล้ว งั้นเดี๋ยวเราไปพบกับแขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้ครับบาร์เทนเดอร์หนุ่มหล่อผู้มากประสบการณ์
สวัสดีครับพี่เบนซ์มิสเตอร์โปรตีน
สวัสดีครับ อ้าวแนะนำตัวหน่อยแล้ว
สวัสดีครับชื่อโจอิทธิพลครับผม
อิทธิพลเหรอยศอะไรอะเราอะ
ไม่ใช่ครับเป็นชื่อจริงครับผม
อ๋อชื่อจริงอ๋อนึกว่าเป็นผู้มีอิทธิพลนะครับอ่ะยังไงวันนี้จะมาทำอะไร
ครับ ทำซอมบี้ครับ
ซอมบี้เหรอโอ้โหเพลงมา
ครับ ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับผม
คืออะไรครับซอมบี้
เป็นชื่อ cocktail ครับผม
โอ้นี่พี่อุตส่าห์จ้างล็อกเกอร์มาเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวขออนุญาตไปเล่นต่ออีกร้านหนึ่ง
โอเค มา10 วิเองนะ โอเคโชคดีครับล็อกเกอร์
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวยังไงมาดูโจทำ cocktail ที่ชื่อว่าซอมบี้เหมาะกับวัน Halloween เลยทีเดียวโอเคทิ้งตรงนี้ไว้ให้โจครับ
เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ตัวแรกจะเป็น เหล้าลำ ผมจะใส่30 ml นะครับ แล้วก็เป็น dark rum ใช้15ครับผม15 ml ก็เป็นแอปริคอตบรันดี15 ml ครับ แล้วก็เป็น orange liqueur 15 ml เช่นกันครับผม ก็ตัวนี้จะเป็น มีส่วนผสมเป็นพันช์ ก็จะใส่น้ำสับปะรด 45 ครับผม แล้วก็น้ำมะนาว เล็กน้อยครับผม 15 ml ครับผม ก็ ใส่น้ำแข็ง เห็นไหม ก็เช็คนะครับ เช็คเวล รู้สึกว่าเย็นมือก็พอครับผม ก็มาถึงขั้นตอนการตกแต่งกัน อันนี้ผมใช้เป็น orange เป็นส้มเวท ส้มชิ้นหนึ่งกับ maraschino cherry ครับผม แล้วก็เราจะตกแต่งให้มันดูเป็น ซอมบี้ ด้วย Red Grenadine ครับ สีแบบเลือดๆ ให้เหมาะกับกลิ่นอายของ วัน Halloween ที่เพิ่งผ่านไป พร้อมเสิร์ฟครับ
นี่เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับค็อกเทลซอมบี้ ฝีมือคุณโจอิทธิพลนะฮะ
ครับผม
ลองไปทำดูได้ง่ายๆเลยใช่ไหมครับโจยากไหมตัวนี้
ครับผมไม่ยากไม่ยากครับ
โอเค แล้วก็
ผู้หญิงทานได้ผู้ชายทานดี
ใช่ครับ เดี๋ยวก่อนจากไปต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมที่กดติดตามพวกเราไว้นะครับหลายคนแล้วก็คือขอขอบคุณมากเลยแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ที่แนะนำกันมานะครับมีคอมเมนต์อะไรผมจะ เข้าไปตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับผม วันนี้ลาไปก่อนนะครับทิ้งไว้ด้วยซอมบี้นะครับผมสวัสดีครับ
ครับ